ขอบคุณครับเดี๋ยวจะร่วมด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่แสงตะวันด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนภายในภาคและ
ปูปลาตีบาง
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ผมแอบเข้าไปดูข้างในแล้วต้องบอกเลยว่าไม่แพ้กรุงเทพจริงๆแล้วก็ตอนนี้เรามาถามดีกว่าว่าตอนนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเอานี่ใครนะครับมานั่งอยู่
อ๋อครับลืมแนะนำนี่ก็ญาติกันนะครับเป็นชื่อกำนันสมชายเป็นกำนันอยู่ตำบลปึกเตียน
อ๋อ
ก็ชวนมาเป็นหุ้นส่วนนะครับ
อ๋อคุณส่วนของร้านใช่ไหมครับ
ครับครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พี่เขาเครียดมากเลยนะ <laughs> ไม่ต้องเครียดคือทำไมคนแถวนี้ออกทีวีแล้วเครียดกันหมดไม่ต้องเครียด ที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนผมลืมถาม
ครับ คือครับร้านอาหารแสงตะวันของเรานะครับตั้งอยู่ตำบลต้นมะม่วงนะครับอำเภอเมืองเพชรบุรี
ครับ
ถ้า ท่าน
จะมาให้ถูกทำยังไง
จะมาเที่ยวพูดง่ายๆจับหลักบิ๊กซีเลย
ครับ
บิ๊กซีอยู่ตำบลต้นมะม่วงซ้ายมือเพชรเกษมเราอยู่หลังบิ๊กซีประมาณหกร้อยเมตร มา
ถามใครรู้จักหมด
รู้จักหมดรับประกันครับถามคนประจวบยังรู้จักเลยครับครับผม
ท่านผู้ชมครับตอนนี้หมดเวลาท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เวลาของผมคืนนี้อีกยาวไกลครับ
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like we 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 like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야, 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl, you so freaking sexy. I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 빨리 빨리 와서 난리네 알랑가 몰라 난리 난리 나서 빨리 해. 있잖아 말이야, 너의 머리 허리 다리 종아 리
ท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับกับรายการ Speed Race Truck ในค่ำคืนนี้ อย่างที่บอกว่ากระบะคันแรงของเจี๊ยบเซอร์วิสไม่ธรรมดาจริง และตอนนี้ผมยังอยู่ในบ้านของคุณบีมสรัญยู นี่คือโรงรถของน้องบีมก็คือมีเอ่อมาเซเลโกตัว Limited Edition สี่สิบ ปีนะครับ มี หนึ่ง คันคันเดียวในเมืองไทยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่ e เกียร์ก็คือเป็นเกียร์ manual ซึ่ง สร้างมาฉลอง Lamborghini Countach นะครับ รูปแบบภายในเหมือน Countach มาก และด้านหลังผมอีกคันหนึ่ง เป็น Skyline จี ที อาร์ นะครับ คันนี้ต้องบอกจริงๆว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าคุณบีมได้โมขึ้นมาอีกประมาณสัก หกเจ็ดร้อย ม้าสำหรับรถคันนี้นะครับ และสุดท้ายก็เป็น Chrysler คนคนนี้เป็นคนแปลกชอบอะไรที่เป็น Limited Edition ชอบอะไรที่เป็นคันเดียวในเมืองไทย ที่เราถ่ายรายการกันมาไม่ว่าจะเป็น Race Show หรือ Speed Race Truck ท่านผู้ชมจะเห็นรถหลายๆคัน ไม่ว่าจะเป็น Hummer ไม่ว่าจะเป็น Ferrari ไม่ว่าจะเป็น Lamborghini หรือไม่ว่าจะเป็นรถ Ford รถกระบะอะไรก็แล้วแต่ส่วนมาก ของพวกเรา เพราะพวกเรารักรถและชอบรถจริงๆ ไม่ใช่ซื้อมาเพื่อสร้างบารมีหรือซื้อเพื่อสร้างอำนาจ และช่วงนี้กระแสของรถจดประกอบซึ่งมีปัญหากันท่านผู้ชมครับ ท่านใดที่ซื้อรถจดประกอบ ไม่ได้หมายว่าท่านผิดนะครับ ตรวจเอกสารให้ดี เวลาคุณตำรวจเรียกก็หยิบเอกสารให้ดู เพราะสิ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งแสดงความบริสุทธิ์ใจ และก็เป็นพิสูจน์ว่ารถของท่านถูกต้องจริง พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Speed Race Truck ครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ รถสวย